สวัสดีครับผมนายเกษมนำต้นทอง อุปนายกสมาคมคนที่สองและ ประธานภาคตะวันออกของสมาคมไทยบาร์เบอร์นะและเสริมสวย วันนี้ช่างใหญ่ก็จะมา อัปเดตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ งาน Haircut Free for Mom ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นะครับจัดขึ้นครั้งแรก ของภาคตะวันออกนะ ที่ ห้างรอยัลการ์เด้น พลาซ่าพัทยา จังหวัดชลบุรีนะครับ สมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับ เสริมสวยนำโดยนายเกรียงไกรเม่นคล้ายหรืออาจารย์นิฐายห่วงนะ นายกสมาคมนะครับ ท่านก็มีการกระจายอำนาจนะครับแล้วก็ มอบให้ช่างใหญ่นะครับไปเป็นประธานภาคตะวันออกนะ จัดขึ้นครั้งแรกนะครับ ก็คือกิจกรรมตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นั่นแหละครับ ก็เชิญชวนนะครับช่างตัดผมนะครับภาคตะวันออก ทั้งเจ็ดจังหวัด แล้วก็ทั่วประเทศนะ บางท่านก็เป็นเพื่อนใน Facebook เป็นช่างเสริมสวยเจ้าของร้านบาร์เบอร์ นะครับ ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมที่ไหนมาก่อนนะ ก็งานนี้เหมาะมากนะครับสำหรับช่างตัดผมจิตอาสาที่จะทำความดี นะครับ วันที่ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหานะครับสองห้าหกแปดนะนะครับ เป็นการตัดผมนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะ นะครับ ลงทะเบียนนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับที่ห้างรอยัลการ์เด้นพัทยานะ นะครับห้างเขาจะเปิด สิบเอ็ดโมงใช่ไหมแต่ว่า ทางฝ่ายบริหารห้างเนี่ยเขาให้เราไป setting ไปจัดของไปเตรียมของไปจัดโต๊ะไป เตรียมอุปกรณ์เพื่อจะตัดผมนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาร่วมงานนะนะครับ ในงานนะครับก็จะมีการสาธิตการสักคิ้วสักปากนะครับต่อขนตาจากแชมป์ ประเทศไทยนะ นะตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ โชว์จากสมาคมไทยบาร์เบอร์จังหวัดชลบุรีนะครับนำโดยนะครับ คุณวัฒนาหอมมณีนะประธานจังหวัดชลบุรี หรือว่า อาจารย์อ่อนนะครับ หรือว่าแม่อ่อนนะนะ นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะครับ ก็จะมีการโชว์จากสมาคมไทยบาร์เบอร์จังหวัดระยองครับนำโดยคุณประภาพรคงกล้า ประธานจังหวัดระยองนะครับ พร้อมด้วยนะครับ นายธนัทสร้อยไซหรือว่าอาจารย์ท็อปชิโนบุนะ นะครับก็จะขนนะครับจิตอาสาขน ทีมงานมาโชว์กันเต็มนะครับ แล้วก็ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโชว์จากสมาคมไทยบาร์เบอร์จังหวัดปราจีนบุรีปราจีนบุรีนะครับนำโดยนะครับคุณปัทมนันท์กอกน้อยนะครับหรือว่าอาจารย์พิกุลนะ เจ้าของโรงเรียนพิกุลนะครับ ประธานจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับสามสิบนาที นายเกรียงไกรเม่นคล้ายนะครับนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และเสริมสวยนะครับ แล้วก็มีนายเกษมน้ำทองคือตัวผมเองนะครับประธาน ภาคตะวันออกนะครับกล่าววัตถุประสงค์ นะครับ และกิจกรรมภายในงานต่อท่านประธานนะครับท่าน ปรเมศงามพิเชษฐ์นะครับนายกเมืองพัทยานะครับกล่าวเปิดงานนะ นะครับในพิธีนะครับก็จะมีการมอบโล่ให้กับ แม่ดีเด่นนะครับสีของแผ่นดินนะครับแล้วก็มอบโล่ให้กับ ช่างตัดผมจิตอาสานะครับสำหรับท่านที่จะรับโล่นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายโล่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะติดต่อ แจ้งชื่อได้นะครับ ก็ต้องการรับโล่นะ ส่วนช่างตัดผมจิตอาสาที่ไปร่วมตัดผมนะครับภายในงานนะครับก็จะได้รับ เป็นใบประกาศเกียรติคุณนะครับจากคณะกรรมการภาคตะวันออกนะ จากสมาคมนะครับจะจะมีการเซ็นนะครับ มีการเซ็นจากนายกสมาคมนะครับทุกใบนะ นะครับ พอพิธีการเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็บ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงนะครับ ก็จะมีการโชว์ขับร้องเพลงจากนะครับนายสุพันธ์ศรีนุริศหรือว่าอาจารย์ตั้ม แชมป์ผมโลกปี สองพันสิบสอง นะท่านจะมี ซิงเกิลนะครับ ใหม่นะครับก็แต่งแล้วก็ร้องเองนะนะครับทำดนตรีเรียบร้อยแล้วไปร้องทุกงานเลยนะครับก็เพลงที่ยอดฮิตก็จะเป็นเพลงชวนน้องมาซอยนะ นะครับก็ให้ พี่น้องช่างบาร์เบอร์เสริมสวยได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ก็จะมีพิธี มอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับช่างผมจิตอาสานะครับ โดยคุณนิติกรนะครับนินศักดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นนะครับ นะครับแล้วก็มีนะครับนายเกษมน้ำมันทองผมเองนะครับประธานสมาคมไทเบอร์เสริมสวยภาคตะวันออกและ คุณจันทิมันสิริโพธิสาสุขผู้บริหารโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศ กล่าวปิดงานนะครับก็ จากนั้นก็จะร่วมรับประทานอาหารกันนะครับช่วงเที่ยงช่วงเย็นนะครับแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะ สำหรับท่านช่างบาร์เบอร์และเสริมสวยต้องการจะร่วมงานนี้นะครับงานยิ่งใหญ่นะของภาคตะวันออกไม่ควรพลาดลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ แอท ที บี เอ สอง นะนะครับหรือจะกิ้งก้างหาช่างใหญ่ก็ได้นะครับถ้า ติดขัดปัญหาประการใดที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สอง และ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด นะ วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวช่างใหญ่จะแจ้งให้ทราบทุกช่องทางนะวันนี้สวัสดีครับ